ถนนนะครับยุบตัวลึก50เมตรหน้าโรงพยาบาลวชิระและก็สน.สามเสนนะ คือไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่ามันเกิดจากน้ำท่อน้ำประปาที่มันแตก ท่อน้ำประปาที่มันแตกแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยนะครับดินยุบตัวดินมันเหลวก็เลยยุบตัวนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่า มันเกิดจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับที่ไม่มีการเขาเรียกว่ามีการกลบหรือว่าอัดดินเข้าไปให้มันเต็มตามที่ควรจะเป็นมันก็เลยเกิดการทรุดตัว นะครับลึกลงไปแต่ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นตัวผมเองผมสันนิษฐานว่าอะไรรู้ไหม มันต้องเกิดจากการก่อสร้างรถไฟฟ้านั่นแหละเพราะว่า ดินที่มันหายดินที่มันยุบลงไป50เมตรเนี่ยดินที่มันยุบลงไป50เมตรนะหมายความว่ามันต้องมีที่ไปครับมันไม่มีทางที่ดินที่มันไม่มีที่ไปแล้วมันจะยุบลงไปได้50เมตรมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันก็น่าจะอยู่ติดขนานกับแม่น้ำด้วยนะครับดินแถวนั้นอาจจะต้องน่าจะต้องตรวจสอบกันเยอะนะครับว่ามันเกิดจากอะไร นะแต่ตอนนี้ ที่เขาเห็นกันอีกก็คือมีเสาเข็มที่สน.หน้าสน.สามเสนซึ่งเป็นอาคารใหม่ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ ปรากฏว่ามันหายไอ้เสาเนี่ยมันหายไปเสาหนึ่ง ไอ้เสาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ คือเสาเนี่ยเสาเข็มเขาเรียกเสาเข็ม F3 เนี่ยนะครับเสาเข็ม F3 มันควรจะมี3ต้น นะครับมันควรจะมีเสาเข็มอยู่3ต้นบริเวณนี้นี่อันนี้เนี่ยคุณเห็นไหม เสาเข็มเนี่ยมันต้องอยู่ในบริเวณนี้อีก2ต้นถูกไหมแต่ตอนนี้มันเหลือ1นะครับเขาบอกว่ามันยุบ ทรุดลงไปพร้อมกับดินนะครับคราวนี้ถ้าเกิดผมถามว่าถ้าเกิดมันไม่เจอไอ้2เสาเนี่ยมันหมายความว่าอะไร นะครับคุณทุจริตยันเสากันเลยหรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเขายังต้องขุดพิสูจน์กันก่อนนะครับ คือ ผมก็ไม่อยากจะนะครับวิเคราะห์อะไรไปเพราะผมไม่ใช่คนที่มีความรู้ ทางด้านเขาเรียกว่า ความรู้ทาง โยธาหรือวิศวะอะไรพวกนี้ผมไม่รู้หรอกครับ แต่สิ่งที่ผมสันนิษฐานก็คือมันต้องเกิดจากการทุจริตแน่นอนนะ มันต้องเกิดจากการทุจริตอะไรบางอย่างในการก่อสร้างนะครับทั้งเรื่องของรถไฟฟ้า นะครับหรือแม้กระทั่งการก่อสร้างตึกเนี่ย ก็ต้องมีแน่นอนนะครับคือประเทศนี้มันกินกันทุกอย่าง ถ้าเป็นโครงการอะไรที่เป็นของรัฐแม่งกินกันหมดทุกอย่างนะครับ เพราะมันถือว่ามันไม่ใช่ตึกของมัน ไอ้คนอนุมัติก่อสร้างนะมันถือว่ามันไม่ใช่ที่ของมันไม่ใช่ตึกของมันมันมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปแล้วมันก็เลยคิดว่าเอ้ยกูกำขี้เดียวกำตดดีกว่า นะครับแล้วก็จะต้องบอกว่าไอ้รถไฟฟ้าสายเนี้ยนะครับมันอนุมัติสร้างในสมัยของคุณศักดิ์สยามชิดชอบด้วยนะ อันนี้เราก็ไม่รู้ครับเขาก็ต้องไปหาข้อมูลหาอะไรกันอีกนะครับว่าตกลงมันเกิดจากอะไร ซึ่งจริงๆอ่ะทุกอย่างพิสูจน์ได้หมดนะแต่อยู่ที่ว่าใครเป็นคนไปตรวจพิสูจน์เอาดูตรงนี้นะ อยู่ที่ว่าใครเป็นคนตรวจพิสูจน์ ถ้าคุณเอาพวกเดียวกันไปตรวจพิสูจน์มันก็ไม่เจออะไรหรอกครับ นะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหน่วยงานของรัฐแม่งเป็นพวกเดียวกันหมด ตรวจอะไรไม่เคยเจอครับตรวจอะไรยังไงก็ไม่เจอคุณลองดูเรื่องของสตงเนี่ย6 เดือน6 เดือนแล้ว6 เดือนแล้วครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ ยังไม่มีตัวใครที่เป็นคนผิดนะครับ เจ้าหน้าที่ในสตงเนี่ยยังไม่มีใครสักคนเลยนะครับได้ถูกกันร้องทุกข์กล่าวโทษไม่มีครับ มีแต่เอกชนที่เป็นเข้าไปรับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะครับ คือตอนนี้ในเรื่องของการทุจริตพวก ที่เขาเรียกว่าวัตถุดิบในการเอาไปก่อสร้างพวกปูนพวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีการลดสเปคกันเยอะ นะครับลดได้หมดนะครับในจีนเนี่ยผมจะบอกให้นะตึกเนี่ยมันใช้ปูนเต้าหู้ทำอ่ะ ตอนนี้สิ่งที่ทำไว้มันผลิดอกออกผลแล้วนะครับ ตึกใหญ่ๆในจีนเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าโครงสร้างเนี่ยนะครับเสาเข็มที่รองรับน้ำหนักเนี่ยข้างล่างชั้นล่างๆเนี่ยปูนมันเริ่มกระเทาะออกมาแล้ว นะครับหลายๆที่เลยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการเอาปูนไปแปะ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 แล้วก็ฉาบแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปเหมือนเดิม นะครับซึ่งมันไม่ค่อยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้คนนะครับทางด่วนที่มันสร้างกันนะล้มมาหลายอันแล้วนะ คุณลองไปดูข่าวดีๆนะ ประเทศไทยเรานะครับใช้บริการนะครับบริษัทก่อสร้างของจีนเนี่ยหลายหลายหลายร้อยโครงการนะ ไอ้ไชน่าเรลเวย์เนี่ยนะครับรับงานก่อสร้างนะครับหน่วยงานของรัฐตึกของรัฐเนี่ย หลายร้อยโครงการนะที่มันรับเหมาก่อสร้างเนี่ย นะครับเพราะว่ามันร่วมทุนกับ อิตาเลียนไทย นะครับเป็นจอยเวนเจอร์กัน ฉะนั้นครับผมจะบอกว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ ยุคผมพูดทุกวันเลยว่ายุคปี 2025 ครับใครทำอะไรไว้ มันจะผลิดอกออกผลมานะครับแล้วก็ นะครับสำแดงให้โลกใบนี้ได้รู้ว่ามึงทำอะไรเอาไว้ นะครับฉะนั้นเนี่ยคนก็เตรียมตัวกันนะครับวันนี้เนี่ย ก็จะมีการแถลงเขาเรียกว่า แถลงร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับต่อสภาหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพอมีข่าวนี้เกิดขึ้นมาอีกเดี๋ยวข่าวนี้มันจะไปกลบไอ้เรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะครับที่ผู้คนกำลังจะให้ความสนใจแล้วแต่พอมีข่าวนี้ขึ้นมาผู้คนก็จะเบี่ยงเบนความสนใจแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รัฐธรรมนูญฉบับสีน้ำเงิน คุณระวังนะครับถ้าคุณนะครับกระพริบตานิดเดียวคุณจะได้รัฐธรรมนูญฉบับสีน้ำเงิน ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเอื้อนะครับให้คนที่เป็นรัฐบาลนะครับผู้ที่เขียนกฎนี้ขึ้นมานะครับชนะการเลือกตั้งและได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง นะฉะนั้นคุณระวังนะครับระวังไว้ให้ดี ครับประเทศนี้ตอนนี้มันกำลังอยู่ในยุคของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นแย่งอำนาจกัน นะครับแย่งอำนาจแย่งการปกครองกัน ฉะนั้นคุณก็เลยจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ สามพรรคใหญ่ๆเนี่ยแม่งตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมาด่ากันไปด่ากันมาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ทำเลย นะครับอย่างอื่นไม่ทำเลยแล้วเดี๋ยวคุณรอดูวิธีการแก้ปัญหานะครับแล้ววิธีการตรวจสอบทุจริตต่างๆนะครับของเรื่องของไอ้ถนนยุบตัวเนี่ยคุณลองดูผลงานของคุณชัชชาติดูนะครับตัดสินกันที่ตรงนี้แหละครับ ว่าคุณชัชชาติเนี่ยนะครับ เก่งจริงหรือเปล่า สรุปแล้วคุณชัชชาตินี่เก่งจริงหรือเปล่าผมอยากทราบเหมือนกัน นะครับเพราะว่าหลังๆนี้ผมก็เห็นผลงานแก drop ลง drop ลงไปเรื่อยๆนะ คือแกอาจจะมีความตั้งใจที่ดีนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าแกก็ทำงานยากอันนี้ผมเข้าใจนะครับแต่รู้สึกว่าเหมือนกับท่านไม่ค่อยสู้เลย <laughs> นะครับท่านไม่ค่อยสู้เลยครับคือท่านไม่ได้ต่อสู้เลยครับ คือในกระบวนการของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเวลาจะทำอะไรก็ต้องแถลงต่อสภากทมนะครับแล้วก็ต้องลงมติหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นในคลิปนะคุณชัชชาติโดนขวางหลายเรื่องนะครับแต่ คุณชัชชาติไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับผมก็แปลกใจ นะครับท่านน่าจะสู้มากกว่านี้หน่อยนะครับคือถ้าอะไรที่มันถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมอะไรใครมาขัดขาอะไรกูจะแฉให้หมดเลย กูจะแฉแม่งให้หมดอ่ะ ถูกป่ะทำไมต้องขัดขวางความเจริญของผู้อื่นด้วยวะ ถูกไหมทำไมต้องขัดขวางอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนด้วยนะครับไอ้สภากทมเนี่ยตัวแสบนะผมจะบอกให้นะฉะนั้นครับเราก็ต้องมานั่งดูว่าบ้านเมืองนี้ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับบ้านเมืองของเรา เดี๋ยวมันจะมีออกมาอีกครับแต่ว่าตอนนี้ตึกของวชิรพยาบาลนะครับแล้วก็สน.สามเสนตึกใหม่นะครับตอนนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะนะครับใช้การได้แล้ว เพราะมันเสี่ยงที่จะยุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับพื้นที่ตรงนั้นอาจจะยุบเป็นหลุมกว้างกว่าที่เราเห็นตอนนี้นะครับอาจจะยุบมากกว่านะครับที่เราเห็นกันตอนนี้นะครับอันนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับเรื่องของ ถนนทรุดนะครับถนนทรุดถนนยุบตัว50 เมตรครับ